วดขึ้นมารวมแล้วมัน 5-6 เทื่อผู้ได้ปีนะฮะ ปีนี้มีจัด แต่ก็ใช้ยาสลบคือกันกับปีนั้นแหละ มันบ่ได้บล็อกแอร์บ่ได้เลยมันบล็อกแอร์มันได้แค่ชั่วโมง2 ชั่วโมงนึง อันนี้5 ชั่วโมงเนี่ย
บ่แม่นผมบ่ใส่ถุง
โอ้จากเขาที่มาจอกระดูกจากเขาที่มันรัดกระดูกดึง เหล็กมาใส่
เอาว่าตีทับหัว หน้า
ว่าโอ้ย ออกมากับคนแล้วเกือบ2 ทุ่มเลย2 ทุ่มเขาก็ เอาเข้าตู้เย็นไว้แดงเอามาถวายครูบาอาจารย์ ในน้องลูกนะ ที่อยู่เขามาให้ออกห้องที่อยู่รอเบิ่งอาการก่อน
12 13อยู่ยังอยู่ ICU
เป็นคน
14พี่เนาะค่ะเนาะได้ออกมา 14เห็นดันครูบาเพิ่นบอกตลอด
ไป ออกมาได้ไหน
เรื่องของเขา
ก็นอนอยู่
ICU
เรื่อง
12 13 4อยู่ห้องพิเศษ
ก็ว่า3 คืนพอเด้ ลืม3 คืนคืนละแสน เราจะเอาเรื่องนี้ให้ฟังวันนี้ว่าเรื่องเงินหรอกวันนี้ว่าเรื่องราคาหรอก เจ็บหลายกับ บ่จักเขาออดไว้ให้กับบ่จักตัวกัน เอาฟังเลย เคาะ อันฝาอัน
ผนัง
เตียงนี่นะ
ฮะ
มันก็เข้ามาเข้าห้องเนาะ
ฮะ
เข้ามามันก็ยาให้กินพยาบาลนะ
ผมว่าเมื่อคืน ป.5
มันก็ทำเรา
พัตมะ
เขาบ่ฮู้จักนำเด้ว่ามันก็จะเอ็ดนั่นกัน หรือเฮ็ดใหม่ซ้ำว่าเฮาผ่า
ผ่าไม่เบิด
สอง
ไหน
หนึ่งสองสามสี่
ผ่าหนึ่งแถมหนึ่ง
บริครับโดดเลย
ห้าห้าข้อ
มาลื้ออันเก่าออกเอา
สองสามสี่ห้าโอ้สี่ข้อ
มาลื้ออันเก่าออกซ้ำว่าผ่าไหมเอา
ค่ะหรืออันเก่า
มีไผมา
เจ็บหลายเนาะเอายาให้กินนะ
รัฐบาล
เอาหาที่เขาตะแคงเขาดิ่งไว้เด้
เจ้าอะไรเนี่ย
เขาจับตะแคงเขาใช้ผ้าดึงขึ้นจับตะแคง
เป็นไทยเหรอ
เอามือกอดห้าว เตียงนะโอ้ยคือทรมานเนาะ
แก้ไว้บ่นี่ แก้รถ
เอาภาวนามานี่จักเขาได้ปีมันไปใส่เมื่อ
ไว้ มันบทเรื่องเข้าไปใน แก้วนะ
มาพิจารณาโอ
มีเสื้อซับอยู่ตัวใน้ แก้เสื้อ ถอดเสื้อเอา ถอดเอาไปเขียน
อันนึงมันนั่งสมาธิ นั่งสมาธิสู้กับความเจ็บความปวดนี่มัน เฮา บ่ไหวเฮาก็ออกมันมา2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงบ่ไหวก็ออกเลย อันนี้ออกบ่ได้ บ่มีมองผัก นอนบ่ได้ คืนผ่าตัดคืนที่อันนั้นก็สองพักหมดกลางเว้นก็นอนบ่ได้เขาเอายานอนหลับให้กินก็บ่หลับ เอาหมอเอาพยาบาลอะไรกลางคืน เอายาให้ว่าแล้วว่าหมอให้เอายาให้ กินมากไม่ดีนะ ปิ้งในตู้ก็เลย โอ้
บ่ได้มา
อาตมาก็ แก่ปูนนี้นะจนหัวล้านผมจะมีโบเหลือจากเส้นแล้วว่ะ ว่าอีห่านี่ว่ะ
อืม
กูบ่ได้มาเข้าโรงพยาบาลกินยาเนี่ยว่ะ
อืม
กูมานี่กูก็บ่ได้รักษาฟรีได้ว่ะ
เออ
อืมแม่นของเพิ่นนั่นแหละ
ขึ้นพ่อขุนรามเลยบ่าเนี่ย
นั่น
นั่น
ไปอาลาได้มาน่ะ
ผู้ข้าก็สิเว้าคือหลวงพ่อนี่แหล้ว
เอาหมอเขาก็บอกได้ฉัน หมอทายาทกับหมอ ปิยพร ปิยพรมาร้องขักฮะ หลวงพ่อหลวงปู่
เฮ็ดแบบต่อกัน
หลวงปู่ปวดนะ
เออ
ต้องบอกเขา
เอาไป
หลวงปู่ต้องเข้าใจว่า
เดี๋ยวเนาะ
หลวงปู่อยู่โรงพยาบาล
เฮ็ดเนี่ยมันแผล
อืม
มันเน้นเลยนะ
เฮ็ดแผลนะ
เจ็บอย่าอด
โอ้เพิ่นบอกไว้สั่งไว้เป็นนั่นเนาะเอาก็บอก
เจ็บอย่าอดหมดแล้วมันเจ็บไปคืนปลายนะ2 คืนนะ
อืม
เจ็บอย่าอดนะ
เจ็บเลยเรียบร้อย
อืม
ห้องหารตองเนาะ ห้องหารตองเนาะ
นี่ก็ งานต่อ
โอ้เราว่าคัก
งาน
คือต่อห้องหารต่อ
มายามได้ก็บอก ปิยพรนี่
งานต่อคืองานต่อ
ว่ามันเป็นทีมงานของหมอทายาท หมอทับทิมเลย
ตั้งทางไหนจะมา
ที่อ้วนๆที่ว่าคนเรนู
ฟ้า
ถามเนี่ย
ต่อ
บอกให้อันครูแก้วไปเยี่ยมไปเยี่ยมย่อใช่ปะโตได้ยิ้มซื่อๆคือจักเว้าเยอะยามไม่ได้คะแนนจังมาหาครูดอกวะ นี่งานนั่นนี่เฮาบ่ได้ซื้อเราก็ยังมา
ฟังคนดูบ่ จะซักคนดูอยู่
มันจะได้คะแนนนั่น
ดูอยู่
แม่นแล้ว
ว่าเป็นพี่น้องกัน
ตัวอย่าง ย่าง
ยิ้มเลยบุปะ จนขึ้นโอ้ยบ่
เราแป้งบอก
นี่เพิ่นว่า
ฮะ
เราแป้งบอก
ทนพิษบาดแผลไม่ไหว
ทางนำเหมือนมันจะถึงนี้
มันใจมันจะขาดนะ
อืม
ใจจะขาด โอ้อะไรวะ ต้องเอสคือหมอว่าเคาะอีก
ทาง
มันเข้ามาอีกมันก็จะเอาให้กินมันก็บ่ป้าอย่างน้อย ให้แต่ยากิน บ้านหมอปิยพรมาเยี่ยมตอนเช้า เราให้ฉีด
เจ้าเฮ็ด
เข้าเส้นพุ่น
มวย
ลองเก็ตเนาะ
ลง 3 เข็มพุ่น
เจ็ด
เก็ตหลอมเลย
ฉีดเข้าฮะ
หลอมโค้ง
มันก็บ่กล้าว่าให้ค่อยละเอียดนะ
อืม
มันก็มาอีสิ้นเฮียนนะฮะพ่อเอ้ยนะ
ไม่เป็นไร
คนแง่นๆดอก
โอ้โหหลาย
ว่าอีห่าเนี่ยตัว
รวมหันรวมนี่ก็สิบ
กูได้มาเข้ามาโรงพยาบาลมาได้เข้ามากินนี่กูมานี่กูบ่ได้อยู่มาอยู่มากินฟรีใช้ฟรีด้วยวะ ยาวเลยนะมันจมเปลี่ยนมันก็ปิดประตู ไปเนี่ย แต่เขาเย็บเมื่อวานเนาะ
โมไปซื้อ
อัน อีหมูมันมานะให้มันมา อันนั้นก็เปิดแผลนะเปิดอันพัดกดพัดกดออกนะ
โอ้ เป็นแผลสะอาด
10 เข็มพุ่นน่ะ
เป็นแผลสะอาดก็จะปิดแน่นเปี้ยเลย
มันเนี่ย
บ่ให้ถึกน้ำบ่ให้ถึกหยัง
โอ้ยอาบน้ำเสือไฟ
เขาจะบ่ให้ถึก
อาบน้ำ
หมอแล้วอาบน้ำเสือเพราะว่ามันมีอันนั้น
แล้วมันจะบ่เข้า ค่ะ
มันเข้า
เข้าเลย
มันแนบเต็มเนื้อ
บ่เข้าน้ำบ่เข้า
เขาเจ้ามีแนว
เฮาเลยน้ำมันจะบ่เข้าอันนี้ค่ะค่ะแผล
ติดแล้ว
บาดนี้นะข้างๆนี่ก็4
สะอาด
เข็มนี่
อือหือ
โอ้
เขาจ่อให้เอาเลือดออกฮะเอาน้ำเหลืองน้ำยอออกฮะ
ค่ะค่ะ เขาเอาออกของเสีย
เนี่ย
เนาะ
ออก
ไม่ใช่แบบ
ค่ะ
อืม
ว่ามันสิเหม็นบ่เหม็นหมอเล็กเอาไป
โอ้
โอ้ยทำใจแล้วล่ะวะ บ่เหม็น หอมหุยหุย
ต่อไปมันก็สิเป็นพระธาตุเป็นหยังไป
ก็มี ก็มาต่อดู
หอมมันวะอันเป็นแม่เดียวกับชุดก่อน
จับออกไปมันก็เป็นแล้ว
นั่นแหละ
ชุดก่อนให้เอาไว้ดุน
ป่วยเขาจะมาตลอด
เออ
ชุดก่อนเอาไว้ตั้งเป็น
มันเป็นมันเป็นอยู่มันเป็นอยู่
โอ้ยมันเป็นเดือนบ่ เปิดออกมาในหอมเราทำใจแล้วว่าหอมหุยหุย
อืม
ชุดนี้บ่โดนบอกว่าเอาสิมาวันนี้เราสิมาเครื่อง มันเป็นของเหลวแล้วจ้ะ ก็เลยเราไปซื้ออัน อย่างมาใส่ แป้งอย่างมาใส่ฮะ
อืม
เอาคนใส่ให้มันเป็น คล้ายๆอันปูนพลาสเตอร์นะ
เรา ไม่ได้ทหารเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นของแข็งเป็น
ไม่ออกมา
โอ้
เหลว
โอ้
มันเอาขึ้นเครื่องได้
ขาดสายตา
ออกสี ชมพูเลยแม่ครูเอ้ย
ตรง
ไม่ได้มากครับผม
เฮ้ย หลวงพ่อมันเครื่องสีชมพูก็จักแล้ว
เหยียดแขนตรงจะเจ๊ง
เบิ่งอันบัวพิษแบบคล้ายๆกับอัน เขาเอาปูนกับขมิ้นใส่กัน
ไม่ได้มากเลย
ค่ะ
ตกสาม
ออกสีนั่นน่ะ
ค่ะ
ออกสีชมพู
ออกเป็นสีส้ม
น้ำแพ้
สีชมพู
โอ้ทรมานมา
เมตร เมตรหนึ่ง2 เมตรใน
เบิ่งสองเทื่อสามเทื่อหัวใจมันสิขาด
สีชมพูงามค่ะเนาะ
เมตรที่สามเมตรหนึ่ง
วิ่งเข้ามา
อืมสั่น
หัวใจเฮานะ
เมตรล้างหัว
เพราะว่า
หมอเขาว่านี้มันก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ามัน
นี้
ผู้เชี่ยวชาญ
หาบ่ยอม
เหยียด
บอก
ฉีดยาให้เฮา
ตรงเหยียดตรง
ผู้เชี่ยวชาญเบิ่งกันนี่เลย
ก็เลยบอกหมอนะ
กินจับเยอะเอาใส่มันพอดี
ว่าพยาบาลมันเป็นแบบนี้แบบนี้ว่ะ
เส้นเลือดครับยับเข้าไปอีก
พยาบาล สงสัยหมอเดี๋ยวที่ได้สั่งเหรอที่จริงถ้าเจ็บแฮงขนาดโทรรายงานหมอได้ปกติน่ะ
เอายับเข้าไป ยับเข้าไป
หมดแล้วเขาสั่งแล้ว
ถ้าคนไข้เจ็บแฮงโทร
คนหันเลือดอะไรบ่ยุดเลย
เขาสั่งไว้แล้ว
ถามเลยโอ้สั่งไว้แล้วเอาบ่
เออ
มาเลย
ฉีดให้
เป็นเส้นเลือดอะไรบ่ยุดเลย
มันจักมันเป็นหยังฮะ
อ๋อ
หมายคือว่าสั่น
มันเหตุแบบว่า
ว่าเสือน้องตัวเลย
แต่แค่นี้ว่าคนไข้เจ็บมากนี่ต้องให้ใช้ยาตัวนี้ตัวนี้นี่
ออกเนาะ
อืม
มันจะคิดว่าเราบ่เจ็บหลาย
อืม
มันน่ะบ่คิดว่าอายุเราหลาย
เหยียดตรงอยู่จะเก่ง
แล้วมันก็บ่ฮู้อีกซ้ำว่า เขาผ่า กว้างผ่าใหญ่
ยุดอยู่นี่เลือด
เขาบอกเขาเอ้ยผ่านี่บ่ได้ให้เอ็ดอันนั้นน่ะเอ็ดตามมักเลย กว้างก็ยาขอตัวเองง่าย
ดึงดึง
ดึงเจ้าดึงไปหมด
ให้เปิดแผลเต็มที่ให้เปิดแผล
จับ
ดึง
เต็มที่ให้เอ็ด
ไปเลย
ดึงง่ายเนาะ
ให้มันคักเลย
แต่เจ็บคนเนาะดึงง่ายเนาะ
เราเคยถามแล้วหมอทายาชุดก่อนจะเปิดแผลกว้างหรือแผลแคบปูเห็นไหม
อ๋อ
ก็เลยว่าให้ฟังว่าแผลกว้างไปไหนแผลแคบไปไหน <coughs> เอาก็เข้าใจอยู่ แต่เขาจะฟังเขาบอก
อ๋อ
โอ้เราอธิบายว่าป่านธรรมะเอ้
อืม
ถ้าแผล แคบ มันก็เหมือนกับว่า เปิดฝากระโปรงรถปู่เข้าใจไหม เคยเห็นไหมเปิดแคบๆแล้วมือเข้าไปล้วงหรอวะ
อืม
เอาของลำบาก
อืม
ถ้าเปิดแผลกว้างมันก็จะเหมือนเปิดเต็มที่เลยเราจะได้อะไร
เฮ็ดไง
จับเอาคว้าเอาหรอวะ
เก่งนี่
โอ้ยก็เอากว้างหมดเลยถูก
เนี่ยออมออก
ชุดนี้ไงเราก็ถามอีก ปูเอากว้างแล้วแคบ เอาตามสบายวะ ขอแต่ว่า ให้โยมหมอเนี่ยทำได้สบายแบบสะดวกสะดวกเลย ไม่ต้องกลัวหรอกว่าไอ้มันจะกว้างขนาดไหนตัว
อย่างนี้ไม่เหลือ
ปวดเลย
แคล้วคลาดเมื่อไหร่
ว่าโรงพยาบาลกรุงเทพไงพยาบาลหา
เอาที่
ที่
เก่ง
ที่เขาสิว่าหายเฮาคือว่า
ระวังเมื่อไหร่
เที่ยวนั้นก็เอ็ดบอลลูนหัวใจเนาะ
มา ตัวแกเอาคืนไปแล้ว
เงี้ยวปวดเงี้ยวอะไรเอากระบอกมาใส่
เขาด่าเขาก็จะไปด่าตัว
โอ้
มันเงี้ยวบ่ออกมันอาย
ด่าตัวบุย
ไล่ปวดเอกมันยังออกไปวัด มันเงี้ยวกระบอก
จำไว้อย่างเดียวเลย
เราเคยเนาะ
รถ
รถเนาะ
ไอ้เที่ยวนี้เขาสวด
กรรมนี่ให้ตัว
เอาเฮ็ดงานธรรมดาบ่ธรรมดาบ่อย่างนี้เนาะ
ก็เลย
มันเป็นอย่างนั้น
ตอดลงไปแล้วไป
มันเป็นด่า
บ่
ไอ้เกาะ
บ่ด่าที่คนที่มาตีเฮา
เงี้ยวนะอย่างเงี้ยดินเดียวเงี้ยวนะเอาหัวเข้าเท้าพื้นนะ
บอกไปด่าเขา ตีก็ตีเลย
หามาตีเฮาอะ
มาแล้วไปเนี่ย
ตีก็ตีเลยเนาะ
มาปั๊บปั๊บคืออะไรนี่
ยังก็ไม่เสียงาน
มา
เรื่องนี้ก็ถือมันด้วย
อ้าว หมอสั่งไม่ให้ลงเนี่ยลงได้ไง
แล้ว
มันได้นะทำยังไง มันเมาเสียงมั้งครับ ไหวก็ใส่เฉลยนะเธอเรียกไง ไม่เห็นว่า พยาบาลนั้น โรงพยาบาลกรุงเทพนี่เก่งไงบ่ายไปแล้ว
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะหลวงตา
ค่ะ
พุทโธพุทโธธัมโมพุทโธสังโฆพุทโธสาโล ธัมมาวันทันติอนุโนสุขังพลัง เอาเดินทางด้วยความปลอดภัยไปบ่คามาบ่คล่อง